สวัสดีครับคุณผู้ฟังวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยซึ่งมันน่าเบื่อมาก ก็คือราคาเนี่ยแทบจะไม่ไปไหนเลยแล้วผมก็ออกจากตลาดหุ้นไทยเนี่ยประมาณอย่างจริงจังเนี่ยออกมาแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือประมาณปีกว่าแล้วนะครับเหตุผลเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราหาผลตอบแทนในหุ้นอื่นเนี่ยในตลาดอื่นๆเนี่ยได้ดีกว่าตลาดหุ้นไทยในหลายๆตลาดเลยจีนเวียดนามอินเดียแม้กระทั่งอินเดียเนี่ยก็ยังหาผลตอบแทนได้ง่ายกว่าตลาดหุ้นไทยเลยด้วยซ้ำคือมันเริ่มจากการที่ผมคุยกับเพื่อนที่ลงทุนด้วยกันมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยนะครับเราลงทุนในกองทุนรวมมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นอินเดียหุ้นเวียดนามหุ้นจีนอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนผมบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยถือหลายตลาดมากเลยนะอืมแต่ตอนนี้ก็คือว่าหุ้นอินเดียที่ถือที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเนี่ยยังบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นกองทุนรวมนะครับแต่กองทุนรวมที่ลบหนักที่สุดเนี่ยคือกองทุนรวมเซ็ตห้าสิบก็คือลงทุนในตลาดหุ้นไทยเออถึงช่วงนึงจีนเนี่ยจะบอกว่ามีปัญหาเศรษฐกิจรวมไปถึงตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเศรษฐกิจค่อนข้างจะหนักหนาอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังติดลบน้อยกว่าตลาดหุ้นไทยทั้งๆที่ตลาดหุ้นไทยดูเหมือนสถานการณ์จะไม่ได้เลวร้ายอะไรใช่ไหมครับถ้าเราอยู่ในประเทศเราก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นมันก็มีหลายธุรกิจที่ยังคงมีผลกำไรเติบโตขึ้นทุกปีนะครับรายได้โตกำไรโตแต่ราคาหุ้นมันไม่ได้โตตามนี่แหละคือทำให้ตลาดหุ้นไทยมันหมดเสน่ห์ไปแล้วผมก็เชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกจากตลาดหุ้นไทยไปนานแล้วคือถ้าเกิดพูดถึงการลงทุนเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะสนใจในการลงทุนบางสิ่งบางอย่างมากกว่าอีกนะครับก็คืออย่างเช่นคริปโตหรือถ้าเขาลงทุนในหุ้นเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศเพราะผมเองเนี่ยที่ลงทุนตลาดหุ้นไทยมานานมากเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจจริงๆผมลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วได้มั้งครับจากการลงทุนในกองทุนรวมซึ่งกองทุนรวมที่ผมลงทุนเนี่ยก็เป็นกองทุนรวมที่เข้าไปถือหุ้นไทยตัวใหญ่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตามันก็ได้กองทุนรวมที่ผมถือไปก็เคยรีวิวไปแล้วแหละเมื่อนานมากแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้เนี่ยราคามันจะไปไหนไหมนะครับนี่ครับกองทุน บี ที พี หรือว่าบัวหลวงทศพลอืมก็ราคาที่ผมเคยซื้อเมื่อสิบปีที่แล้วนะช่วงที่หัดลงทุนกองทุนรวมใหม่ๆเนี่ยผมซื้ออยู่ที่ประมาณสี่สิบ บาทถึงสี่สิบสี่บาทโดยประมาณนะครับซึ่งผ่านมาประมาณเกือบสิบปีแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ที่สี่สิบสองบาทมันราคามันไม่ไปไหนอะครับอืมถ้าเกิดคุณดูกราฟห้าปีก็ได้คุณจะเห็นว่ามันออกข้างๆตลอดเวลาหรือระยะเวลาเจ็ดปีก็ได้อืมก็ยังคงออกข้างอยู่ตลอดนะครับถ้าเกิดคุณเอาเงินไปวางเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยในช่วงนี้นะครับในช่วงราคาประมาณห้าสิบ ห้าสิบสองบาทเคยขึ้นไปสูงถึงขนาดนั้นเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สี่สิบสองบาทคุณก็ขาดทุนใช่ไหมระยะเวลาลงทุนเจ็ดปีไม่ใช่น้อยๆนะครับคุณต้องเอาเงินไปไว้กับความเสี่ยงที่เป็นที่เป็นตลาดหุ้นน่ะคุณก็คาดหวังความความเติบโตของมันอยู่แล้วแต่มันไม่เติบโตยังขาดทุนด้วยซ้ำอ่ะถ้าเกิดดูกราฟสิบปีก็ได้สิบปีดูเหมือนจะเติบโตหน่อยแต่ว่ามันออกข้างมาโดยตลอดตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าใช่ไหมอืม ช่วง สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ ลงมาที่เดิมที่ประมาณ สามสิบ กว่าบาทใช่ไหมครับ การที่คุณจะได้กำไรเนี่ยก็คือหมายความว่าคุณจะต้องเอาเงินไปวางไว้นู่นเลยครับ เมื่อปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นู่นเลย แล้วมันถึงจะได้กำไรใช่ไหม แต่ถ้าคุณ ดี ซี เอ ผมว่ามันก็จะได้ราคากลางๆนี่แหละ ก็คงจะไม่หนีไปประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง บาทประมาณนี้ ก็แทบจะไม่ได้ผลตอบแทนเลย จากการลงทุนในกองทุนรวม ซึ่งกองทุนเนี้ยเขาลงทุนในหุ้นที่ ใหญ่ที่สุดของตลาดหุ้นไทยเนี่ยประมาณ สิบ ตัวเป็นนโยบายเขานะครับ อืม อ่ะ มาดู performance เป็นตัวเลขก็ได้ คุณเห็นไหมครับที่ระยะเวลา สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปีเนี่ย คุณดูดิ แดงเถือกเลยนะครับ อืม ผลตอบแทนเนี่ยติดลบ ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเนี่ยก็ติดลบทั้งนั้นเลย เว้นแต่ สิบ ปีเนี่ย เห็นไหมครับ ผลตอบแทนที่ สิบ ปี ก็บวกแค่ สิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง หมายความว่าถ้าเกิดคุณเอาเงินไปวางไว้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนี้บวกแค่ สิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สิบ ปี เออ ถ้าคิดเป็นรายปีก็ผลตอบแทนอยู่ที่บวก หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง ซึ่ง มันใกล้เคียงกับเงินฝากมากๆเลย ผมว่าฝากประจำเผลอๆยังได้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่อันนี้คุณอย่าลืมนะว่ามันคือหุ้นไทย เฮ้ย หุ้นไทยนะ หุ้นมีความเสี่ยงสูงกว่าการฝากประจำเยอะ แต่ผลตอบแทนแทบจะไม่ต่างกับการฝากประจำเลย คุณดูนะครับว่ากองทุนนี้ถือหุ้นอะไรบ้าง ก็เป็นหุ้นใหญ่ๆทั้งนั้นที่มีชื่อเสียงในประเทศใช่ไหม ซึ่งเราก็รู้สึกว่ากิจการมันก็ดูจะเติบโตดีนะครับ กัฟ ซี พี เอ็น ซี พี โอ ใช่ไหม เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยนะครับ เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทย ปีปีหนึ่งคนมาเที่ยวในประเทศไทยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ได้เงินจากการที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศเท่าไหร่บินเข้ามาเนี่ยนะครับ มิ้นท์อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือห้าตัวใหญ่ๆที่ถือก็ถ้าใครลงทุนในหุ้นไทยมาตลอดก็คงจะรู้จักหุ้นห้าตัวนี้ดี ซึ่งราคามัน แทบจะไม่ได้ไปไหนเลย แล้วคุณดูผลตอบแทน สิบ ปีดิครับ แล้วคุณมาดูนี่ครับ total expense นี่ก็คือเป็นค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมของกองทุน หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god ค่าธรรมเนียมเยอะมาก แต่ performance ของกองทุนรวมดูครับ ไม่ไปไหนเลย ซึ่งจริงๆแล้วกองทุนก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่มันผิดที่นโยบายที่ไปลงทุนในหุ้นไทย อันนี้ก็คือมันก็เทียบได้เหมือนกันนะ ว่าถ้าเกิดผมยังไม่ออกจากหุ้นไทย ยังคงลงทุนในกองทุนรวมตัวนี้อยู่เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ลงทุนมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่ได้ผลตอบแทนเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณไปที่ ถ้าเกิดคุณไปตลาดอื่นเนี่ย ป่านนี้คุณบวกไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะครับ คือผมคุยกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนผมบอกว่า เฮ้ย รู้ไหมว่ากองทุนรวมเนี่ย ที่ติดลบหนักก็คือกองทุนรวมเซ็ตห้าสิบหนักที่สุดเลย ตอนนี้กองทุนอื่นเริ่มฟื้นแล้ว กองทุนรวมอินเดียที่เพื่อนผมถือเนี่ยก็คือบวกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนบอกว่าแกรู้ไหมว่าอินเดียเราเนี่ยบวกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในขณะที่เซ็ตห้าสิบเนี่ยโอ้โหติดลบหนักมาก แล้วเพื่อนผมก็ลงเงินส่วนใหญ่ไปกับกองทุนรวมที่ลงทุนในเซ็ตห้าสิบด้วย อ่า เรามาดูเซ็ตห้าสิบก็ได้นะครับ เซ็ตห้าสิบก็คือหุ้นตัวใหญ่ๆห้าสิบตัวของประเทศเราดูครับ ในระยะเวลาหนึ่งปี ย่ำไม่ไปไหนเลยใช่ไหมครับห้าปี โอเค ลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเลยนะครับตั้งแต่ลงทุนเนี่ย คุณจะเห็นว่ากราฟมันออกข้างตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าสามแล้วอะครับ ถูกต้องไหมไอ้เซ็ตห้าสิบเนี่ยแสดงว่า ผลตอบแทนมันไม่คุ้มกับการที่จะมารับความเสี่ยงสูงๆแบบการลงทุนในหุ้นนะครับอันนี้ผมผมยอมรับเลยนะว่ามันไม่น่าสนใจแล้วอะเรามาดูเซ็ตก็ได้ดัชนีหุ้นไทยคุณดูสิครับกราฟ เนี่ยหนึ่งปีบวก สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ห้าปี ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกราฟออกข้างตลอด คุณเห็นไหมว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันมันแทบจะไม่ไปไหนเลยอ่ะดูสูงสุดก็ได้คุณเห็นไหมตลาดหุ้นไทยมันแทบจะไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย เลยมันจะอยู่อย่างเงี้ยครับประมาณเนี่ยลงมาต่ำสุดก็ประมาณสามร้อย ไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็จะย่ำอยู่แบบเนี้ย ถ้าเกิดคุณจะได้กำไรเนี่ยก็หมายความว่าคุณจะต้องซื้อเมื่อปีนู่นเลยครับสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบห้านู่นเลยนะครับแล้วก็เป็น วี ไอ มาตลอดทางเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะพอได้กำไรบ้าง อืมแต่คุณเห็นไหมครับว่ามันขึ้นไปเมื่อปีประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยก็ขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ประมาณเนี้ยแล้วก็ดิ่งลงมาแล้วก็ย่ำอยู่กับที่อยู่แบบนี้นะครับตั้งแต่ปีสามสิบห้าจนถึงปี สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนู่นเลยนะครับย่ำอยู่กับที่เนี่ยเป็นสิบ สิบปีออกข้างตลอดเห็นไหมครับ อืมซึ่งถ้าเราไปดูตลาดอื่นนะ ดู NASDAQ ก็ได้อืม เนี่ยคุณดูกราฟเขาสิ หนึ่งปี ห้าปี แล้วคุณดูกราฟสูงสุดเขาเนี่ยอ่าถ้าเราไปลงทุนตั้งแต่ปีสามห้า สามหกเช่นเดียวกับตลาดหุ้นไทยคุณดูมันอยู่แถวนี้ใช่ไหมอืมต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากแล้วตอนนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน คุณดูผลตอบแทนมันดิอ่ะเราดูหุ้นรายตัวก็ได้นะครับไม่ดูตลาดหุ้น NASDAQ ก็ได้ ดูหุ้นรายตัวที่เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆของ ต่างประเทศ คุณดู NVIDIA หนึ่งปีได้ สองร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าปีได้ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดคุณเอาเงินไปวางไว้เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยห้าปีต่อมาเปิดพอร์ตดูเนี่ยคุณบวกไป สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณดูสูงสุดก็ได้นี่ คุณดูกราฟเขา เห็นไหมครับว่ามันพุ่งขนาดไหนใช่ไหมถ้าเกิดคุณลงทุนตั้งแต่ปีหกหนึ่งก็ได้อ่ะ สี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยมันก็ยังขึ้น มาสูงอยู่ดีใช่ไหม หุ้นตัวอื่นก็ได้นะครับที่เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆ Microsoft คุณดูช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ห้าปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และดูสูงสุดนี่ครับกราฟมันคนละเรื่องกับหุ้นไทยเลยนะเออ Apple บ้างก็ได้อ่ะที่เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆนี่ครับหนึ่งปี ห้าปีบวก สองร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ดูครับ กราฟมันแทบจะเป็นแบบเดียวกันเลยคือหุ้นมันราคาถูกมากแล้วมันก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วนี้ไปดูหุ้นรายตัวบางตัวของตลาดหุ้นไทยก็ได้อืม อ่าหุ้นตัวใหญ่ๆ อืมคุณดูปตท.คุณดูว่ากราฟมันเป็นแบบไหนอันนี้คือหุ้นตัวใหญ่ของประเทศไทยนะคือมันแทบจะไม่ไปไหนอ่ะมันคนละเรื่องกับหุ้นต่างประเทศเมื่อกี้เลยนะครับ อืม ตัวอื่นก็ได้ ซี พี โอ เห็นไหมถ้าเกิดคุณลงทุนในกรอบห้าปี นี่คือ ห้า ปีลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะดูสูงสุดเลยก็ได้ตั้งแต่เข้าตลาดมา คือคุณจะได้กำไรเนี่ยเห็นไหมครับ มันออกข้างตลอดเห็นไหมกราฟเนี่ยมันออกข้างตลอด มันแทบจะไม่ได้พุ่งสูงขึ้นเหมือนกับตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อกี้นะครับที่เราไปดูหุ้นรายตัวต่างประเทศ ถ้าเกิดคุณจะได้กำไรจริงๆเนี่ยคุณจะต้องเป็น วี ไอ ที่จะต้องไปซื้อตั้งแต่ปี สี่สิบ นู่นเลยเห็นไหมครับ เออแล้วก็ถือยาวมาเลย แต่เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจขนาดนั้น ฉะนั้นคนที่เขารวยเนี่ยคือคนที่เขาเข้าตลาดหุ้นมาตั้งแต่ปี สามสิบห้า ปี สี่สิบ นู่นเลยนะครับอืมซึ่งระยะเวลา หนึ่ง ปี ห้า ปีเนี่ยมันไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่คุ้มกับความเสี่ยง กับการลงทุนในหุ้นขนาดนั้นอืมสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าที่ตลาดหุ้นไทยไม่ค่อยน่าสนใจเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า อืมคือเราไม่ได้มีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีแต่หุ้นที่เป็นหุ้นแบบ traditional อ่ะเป็นหุ้นที่แบบว่าเป็น old economy อะครับที่เป็นธุรกิจที่อิ่มตัวแล้วคืออยู่ได้ไม่มีวันตาย แต่ว่ามันไม่ได้เติบโตไปไหน ธุรกิจธนาคารอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ธุรกิจปล่อยกู้ใช่ไหมครับธุรกิจ leasing อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นธุรกิจที่โอเคเหมือนจะได้กำไรตลอดเวลานะ แต่ว่ามันไม่โตไปไหนแล้วครับ คืออยู่ได้แต่ไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดด เพราะว่ามันไม่ได้มีนวัตกรรมอะไรเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหุ้นใหญ่ๆในประเทศไทยก็จะเป็นหุ้นพลังงาน หุ้นแบงก์อย่างเงี้ยนะครับ หุ้นธนาคาร ซึ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีนวัตกรรมใหม่ๆเลย ซึ่งเรามองไปที่ต่างประเทศที่ลองตลาดหุ้นสหรัฐอย่างงี้ใช่ไหมครับ Apple ก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งทุกวันนี้ มันก็ต้องสู้กันด้วยนวัตกรรมใช่ไหมครับ Nvidia Broadcom หรือว่าจะเป็น เอ เอ็ม ดี หุ้น อาร์ม อย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นหุ้นเกี่ยวกับชิปเซ็ตเซมิคอนดักเตอร์ที่เขาสู้กันในระดับโลกเนี่ยนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้มันเติบโต เราไปพูดถึงเรื่อง เอ ไอ พูดถึงเรื่อง Data Center กันแล้วแต่ประเทศไทยก็ยังมีแต่แบบ Old Economy ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันทำให้ตลาดหุ้นไทยไม่ไปไหนแล้วก็ไม่ได้น่าสนใจ แม้แต่ตลาดหุ้นอินเดียเองเนี่ยนะครับยังมีสัดส่วนที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยที่เยอะกว่าประเทศไทยเลยด้วยซ้ำอืมนี่ก็เป็นเหตุผลที่ตลาดหุ้นไทยมันไม่ได้ไปไหน แล้วผมก็รู้สึกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเหมาะกับการเหมือนเล่นรอบอะครับ คือซื้อถูกขายแพง แล้วคนส่วนใหญ่ที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทยผมเชื่อว่าก็คือเล่นในทำนองนี้เหมือนกัน คือไม่ได้ลงทุนในระยะยาว เพราะรู้สึกว่าลงทุนในระยะยาวอย่างที่เราดูกราฟกันไปแล้วเมื่อกี้ว่ามันก็ไม่ได้เติบโตไปไหน ฉะนั้นคุณอาจจะต้องจับจังหวะในการลงทุน มันไม่เหมือนหุ้นต่างประเทศที่คุณอาจจะ ดี ซี เอ ซื้อเข้าทุกเดือน หรือว่าอาจจะไม่ต้องจับจังหวะการลงทุนมากขนาดที่ลงทุนในหุ้นไทยก็ได้ เพราะยังไงเนี่ยมันก็เติบโตใช่ไหมครับ บางคนบอกว่าโอเค การลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับราคาหุ้นเนี่ยมันจะวิ่งตามผลประกอบการ คือหมายความว่าถ้าผลประกอบการมันเติบโตยังไงราคาหุ้นมันก็ต้องโต ซึ่งมันไม่เป็นอย่างนั้นกับหุ้นไทยไงครับ ผมจะให้ดูนะ ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นหุ้นที่ มีรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยค่อนข้างที่จะโตอยู่เรื่อยๆ แต่ราคาหุ้นก็ไม่ได้ว่าจะโตตามนะครับ หรือว่าโตช้านะครับ เมื่อเทียบกับการเติบโตในตลาดหุ้นอื่นๆ นี่ครับ อันนี้งบการเงิน ของ ซี พี โอ หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น เราเนี่ยแหละนะครับ ดูนะครับ ดูกำไรครับกำไรสุทธิ หมื่นหกพัน ล้าน หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นแปด ประมาณนี้ใช่ไหมปีที่แล้ว หมื่นแปดพัน ก็ดูเหมือนว่าจะ เติบโตหรือว่าทรงๆหน่อยนะครับ อืม แต่ว่าราคาดูครับเมื่อปีหกสามเนี่ยห้าสิบแปดใช่ไหมตอนนี้หกสิบสามมันก็แทบจะ ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมครับปันผลก็น้อย สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปันผลตรงเนี้ยถ้าเทียบกับการเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเงินปันผลก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหมครับนี่เป็นธุรกิจใหญ่ๆของประเทศด้วยนะอืม ซี พี ออ เซเว่น มีสาขาเยอะแยะ หรือว่าจะเป็นหุ้นที่ผมเคยลงทุนเช่นหุ้น leasing ก็ได้ผมเคยลงทุนในศักดิ์สยามนะ นี่นะครับคุณดูกำไรสุทธินะ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดล้านใช่ไหมหกร้อยล้านเจ็ดร้อยล้านเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าล้านก็เหมือนจะเติบโตตลอดทางใช่ไหมกำไร ก็เยอะนะครับอัตรากำไรสุทธิเห็นไหม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออก็ดูรายได้โตใช่ไหมกำไรโต เติบโตอยู่ตลอดนะครับในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาแต่คุณดูราคาครับแปดบาทเมื่อปีหกสามใช่ไหม แปดจุดสี่ห้า แล้วก็ขึ้นไปถึงสิบบาทผมก็คาดว่าช่วงนั้นผมเก็บที่ประมาณเก็บมาตั้งแต่หกบาทเจ็ดบาทมาเรื่อยๆจนถึงแปดบาทแล้วก็สิบบาทก็ยังเก็บบ้างบางไม้ไม้สองไม้นะครับผมคิดว่าเออคงจะไปสิบสองบาทแหละแต่ปรากฏว่านี่ครับไหลลงมาเรื่อยๆจนตอนนี้เหลืออยู่ ห้าจุดสาม บาท อืมซึ่งรายได้โตกำไรโตแต่ราคาไม่ได้โตตามไปด้วยผมก็เลยคิดว่า มัน ไม่เหมือนตลาดหุ้นต่างประเทศที่บริษัทที่มีรายได้โตกำไรโตเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยยังไงก็ต้องโตไปเรื่อยๆนะครับอาจจะใช้เวลา สี่ถึงห้า ปีแต่ว่าดูนะครับ หุ้นไทย สี่ถึงห้า ปีราคาไม่ได้ไปไหนเลยอืมอันนี้เป็นหุ้น ค่อนข้างที่จะเป็นหุ้นเล็กด้วยนะครับเป็น small cap อืมซึ่งจริงๆหุ้นเล็กนี่ควรจะเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยซ้ำฉะนั้นจะมาหวัง capital gain เนี่ยก็ไม่น่าจะหวังได้จากตลาดหุ้นไทยนะอืมส่วนจะหวังปันผลก็น้อยนิดครับเปอร์เซ็นต์กว่าๆเท่านั้นเองช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะปันผลเพิ่มขึ้นมาหน่อยแต่เทียบกับราคาที่ไหลลงมาแล้วเนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่คุ้มกันอยู่ดีนี่คือการลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่แทบจะ หาผลตอบแทนเนี่ยได้ยากมากๆเรามาดูเซ็ตห้าสิบก็ได้เซ็ตห้าสิบที่เป็นกองทุนรวมอืม ก็สุ่มมาสักกอง ดูครับดูดู performance นี่ครับของเซ็ตห้าสิบในระยะสามปีห้าปีเจ็ดปีเนี่ยแทบจะไม่ได้ผลตอบแทนเลยครับเห็นไหม มันตัวเลขมันน้อยมากแล้วดูค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บโอเคอ่าเซ็ตห้าสิบเนี่ยอาจจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมน้อยหน่อย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าหุ้นใหญ่ๆเนี่ยก็ถือไม่ได้ต่างกันมากครับปตท.ใช่ไหมเออท่าอากาศยาน กัฟก็ถือเหมือนกับหุ้นบัวหลวงทศพลใช่ไหมเหมือนกับกองทุนบัวหลวงทศพล ซึ่งถ้าเกิดหุ้นตัวใหญ่ๆที่ถือเนี่ยในเซ็ตห้าสิบเนี่ยราคาก็แทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับคือถามว่าหุ้นไทยมันหมดอนาคตไหมสำหรับผมก็เรียกได้ว่าหมดอนาคตเหมือนกันนะ อืม เงินในประเทศไทยเนี่ยนะครับในการลงทุนที่จะทำให้ตลาดหุ้นมันเติบโตได้เนี่ยเราอาจจะต้องพึ่งพาเงินจาก ต่างประเทศหรือที่เขาเรียกว่าฝรั่งเนี่ยฝรั่งจะต้องเข้ามาซื้อเนี่ยนะครับซึ่งฝรั่งเนี่ยในปีนี้ก็ขายหนักมากนะครับนี่ครับคุณดูนะ อืม ก็คือมีนักลงทุนใหญ่ๆอยู่สี่ประเภทใช่ไหมในประเทศไทยนะครับมีสถาบันมี บล.ใช่ไหมครับนักลงทุนต่างประเทศแล้วก็นักลงทุนในประเทศที่เป็นรายย่อยเองใช่ไหมสี่ประเภทใหญ่ๆแล้วคุณดูนักลงทุนต่างประเทศนะ แล้วคุณดูช่องนี้หนึ่งมกราถึงหนึ่งพฤศจิกาก็คือขายไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้าน นี่คือสุทธิที่ขาย นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหุ้นไทยไม่ไปไหนเพราะว่าเราต้องรอเงินจากต่างประเทศซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาขายกันไป แสนล้านนะครับในปีนี้ นั่นก็หมายความว่าตลาดหุ้นอื่นมันน่าสนใจมากกว่าหรือเปล่านะครับเขาขายแล้วเนี่ยเขาคงไม่ขายเฉยๆหรอกนะครับเขาคงเอาเงินไปลงทุนในที่ใดที่หนึ่งสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้ซึ่งนั่นมันก็บอกเราแล้วว่าตลาดหุ้นไทยไม่ได้น่าสนใจเลยสำหรับต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนใช่ไหมครับอืมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเงินเราก็จะต้องพึ่งพาไอ้ นักลงทุนสถาบัน เป็นหลักนะครับเห็นไหม สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านใช่ไหมครับรายย่อยก็เล่นกันเองก็ซื้อๆขายๆกันอยู่เนี่ยที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสถาบันในประเทศก็ไม่ค่อยซื้อๆขายๆสักเท่าไหร่หรอกสถาบันในประเทศก็เป็น หน่วยงานใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นกบขอย่างเช่นประกันสังคมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะรวมไปถึงกองทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยนะครับซึ่งเราก็ต้องอาศัยเงินจากกองทุนเหล่านี้นะครับในการที่จะซื้อแล้วก็ถือยาวๆไปซึ่งเขาก็ถือมาเนิ่นนานแล้วอาจจะไม่ได้เล่นรอบสักเท่าไหร่ส่วนนักลงทุนรายย่อยเนี่ยก็เล่นรอบนะครับซื้อๆขายๆซื้อถูกขายแพงก็ ซื้อขายซื้อไปซื้อมาก็ สุทธิอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านก็เหมือนเล่นกันเองอะครับโยนกันไปโยนกันมาก็มีช่วงหนึ่งที่ยกเลิกกองทุน แอล ที เอฟ ไปใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าไม่ได้มีผลต่อการทำให้หุ้นไทยเนี่ยมันลงสักเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วก็ลงอยู่ดีเพราะคนก็ทยอยขายรวมไปถึงช่วงหลังๆเนี่ยก็มีนโยบายที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอฟ เอฟ ที่เป็นกองทุนต่างประเทศเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเมื่อก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยผมหาการลงทุนในนโยบายที่เป็นต่างประเทศในกองทุนรวมเนี่ย ก็มีอยู่ระดับหนึ่งครับแต่ถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็คือมีน้อยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีน้อยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องลงทุนในหุ้นไทยเสียส่วนใหญ่แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยนะครับในช่วงสามปีห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยทำได้ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมเองหรือว่าไปลงทุนด้วยการใช้เงินของเราเองเนี่ยลงทุนโดยตรงในหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ง่ายแล้วนะครับแล้วก็ใช้เงินน้อยเมื่อก่อนถ้าเกิดคุณจะลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยคุณจะต้องมีเงินเยอะพอสมควรนะเขาอาจจะมีข้อจำกัดบอกว่าโอเคคุณจะต้อง ลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยจะต้องแลกเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยประมาณคิดเป็นเงินไทย ห้าแสน บาทครั้งต่อไปเนี่ยกำหนดครั้งละ ห้าหมื่น บาทอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะกำหนดประมาณนี้เลยหรือบางที่ก็อาจจะ สามแสน บาทในครั้งแรกครั้งต่อๆไป ห้าหมื่น บาทอะไรเงี้ย แล้วทุกวันนี้เนี่ยการลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันทำได้ง่ายมากนะครับลงทุนในดามอย่างเงี้ยนะครับใช้เงินไทยเพียงแค่ห้าสิบบาทก็ลงทุนได้แล้วแล้วเป็นการถือหุ้นต่างประเทศโดยตรงเลยด้วยซ้ำผมก็เลยคิดว่า มันทำให้เงินเนี่ยไหลออกจากประเทศค่อนข้างเยอะนะครับคนไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยเยอะมากๆเด็กรุ่นใหม่ทุกวันนี้ผมเห็นโชว์พอร์ตการลงทุนในหุ้นต่างประเทศกันเนี่ยนะครับบวกกันระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเนี่ยง่ายมากๆลงทุนเพียงแค่สามปีห้าปีเนี่ยบวกกันไปแล้ว ร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำได้ง่ายมากซึ่งกลับมาดูหุ้นไทยเนี่ยแทบจะไม่ไปไหนเลยนี่มันก็เป็นเหตุผลที่ว่าตลาดหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างเช่นหุ้นสหรัฐที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีอย่างเช่นหุ้น Meta หุ้น Tesla เนี่ยยังน่าสนใจกว่าหุ้นไทยเลยด้วยซ้ำนะครับ อ่ะเรามาดูกองทุนที่เป็นตลาดอื่นกันบ้างนะนอกจากตลาดหุ้นไทยกับสหรัฐอันนี้เป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นอินเดียนะครับ เรามาดูกราฟสิครับหนึ่งปีเห็นไหมมันเติบโตตลอดห้าปี เจ็ดปี เห็นไหมครับมันเติบโตตลอดทางนะครับซึ่งสวนทางกับกราฟของตลาดหุ้นในประเทศไทยมากที่เป็นกองทุนรวมในประเทศไทยนะอืมมาดู performance เป็นตัวเลขก็ได้คุณเห็นไหมระยะเวลาสามปีห้าปีเจ็ดปี อืม เห็นไหมครับบรรทัดด้านล่างนี้นะครับในระยะสามปีห้าปีเนี่ยบวกเฉลี่ยนะครับผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ สิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเจ็ดปีเนี่ยก็ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่คือความคาดหวังที่เราหวังจากการลงทุนในหุ้นจริงๆนะครับเนี่ยซึ่งตลาดอินเดียเนี่ยยังน่าสนใจกว่าตลาดหุ้นไทยเลยด้วยซ้ำนี่ก็เป็นเหตุผลที่มาคุยกันว่าผมว่าตลาดหุ้นอื่นๆเนี่ยน่าสนใจกว่าตลาดหุ้นไทยเยอะนะครับและผมก็ออกมาจากตลาดหุ้นไทยเนี่ยได้นานมากแล้วนะครับแต่ถ้าออกมาแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆเนี่ยก็ประมาณปีกว่าซึ่งประมาณปีครึ่งหรือเกือบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผมสามารถทำผลตอบแทนในตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยได้มากกว่าการที่ผมมาลงทุนในหุ้นไทยก่อนหน้านี้เนี่ยได้เป็นสิบ สิบปีเลยด้วยซ้ำนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เงินทุนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไหลออกจากประเทศเราพอสมควรนะครับช่วงหลังก็เลยมีการตั้งกองทุนวายุภักษ์ที่มาลงทุนในหุ้นไทยเห็นไหมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ต้องเข้ามาแทรกแซงตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะว่าลำพังเงินของนักลงทุนรายย่อยเองเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยมันเติบโตได้แต่ต่อให้ถึงเติบโตเนี่ยก็วิ่งอยู่แค่นี้ครับเซ็ตไทยอยู่ที่สามร้อยถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่เคยพุ่งขึ้นไปเกิน สองพัน ใช่ไหมครับดัชนีหุ้นไทยเนี่ยผมเลยคิดว่า ถ้าเราจะไปตลาดหุ้นอื่นเนี่ยก็ดีกว่าตลาดหุ้นไทยเยอะนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือว่าตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้วันนี้ก็แวะมาพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าการที่เป็นนักลงทุนแล้วหาผลตอบแทนในตลาดหุ้นไหนก็ได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะครับขอให้ได้กำไรเถอะนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าหุ้นไทยมันจะไม่สามารถที่จะ หาผลตอบแทนหรือว่าหาการลงทุนที่เป็นการลงทุนที่ดีได้นะครับมันก็ยังมีอยู่เหมือนกันผมว่าตลาดหุ้นไทยที่สามารถที่จะหาได้เนี่ยก็คือเป็นตลาดหุ้นที่ลงทุนในหุ้นแบบปันผลเนี่ยยังหาได้ง่ายอยู่นะครับเรามาดูหุ้นธนาคารทิสโก้ก็ได้นะครับซึ่งเป็นธุรกิจแบบเก่านะครับเป็นแบบ traditional หน่อย นี่นะครับ รายได้กำไรก็คือโตแบบสม่ำเสมอคือโตแบบ หกพัน ล้าน หกพันเจ็ดร้อย ล้าน เจ็ดพันสองร้อย ล้าน เจ็ดพันสามร้อย ล้านก็โตขึ้นเรื่อยๆกำไรก็เยอะนะครับกำไรอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาก็ไม่ได้สวิงมากนะครับแปดสิบแปดบาทเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ อาจจะขึ้นไปร้อยกว่าบาทบ้างในบางช่วงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบกว่าบาทลงมาแปดสิบบาทบ้างก็มีนะครับแต่ดูปันผลครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เออ ยังหาได้ง่ายอยู่ อันเนี้ยผมมองว่าเป็นการหาโอกาสในตลาดหุ้นไทยที่หาได้ง่ายๆ เพราะว่าตลาดหุ้นไทยที่ เป็นหุ้นปันผลเยอะๆ ที่เป็นหุ้นธนาคารเนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะ ราคาไม่ผันผวนแล้วก็ปันผลเยอะ อันเนี้ยน่าลงทุนมากๆสำหรับคนที่ชอบปันผล ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยหาได้ง่ายมากๆ ที่จะเป็น หุ้นที่ราคาไม่สวิง แต่ว่าปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังหาได้ง่ายมากๆ แต่สำหรับผมถามว่าจะลงทุนไหม ก็คงไม่ครับ เพราะว่าผมรับความเสี่ยงได้ ผมอยากได้ capital gain มากกว่า โอเค ในวันที่ผมอายุเยอะมากขึ้น ผมอาจจะทยอยนำเงินลงทุนที่ลงทุนเกี่ยวกับการลงทุนที่มันเติบโตแบบ capital gain เนี่ยย้ายมาลงทุนในหุ้นปันผลบ้าง แต่ก็คงจะไม่ใช่ช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงอายุ สี่สิบห้า ห้าสิบ ปีอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆทยอยเงินจากการที่ลงทุนแบบเน้นผลตอบแทนแบบส่วนต่างราคา capital gain เนี่ยมาสู่หุ้นที่เป็นหุ้นปันผล ก็คงจะมาลงทุนในหุ้นไทยในช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงนี้ก็คงจะไม่ได้สนใจหุ้นไทยสักเท่าไหร่ ก็ติดตามราคาอยู่ห่างๆ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหุ้นไทยหรือว่าหุ้นต่างประเทศก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับ วันนี้ก็แวะมาพูดถึงเรื่องของหุ้นไทยที่ราคามันไม่ไปไหนแล้วก็น่าเบื่อมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นด้วยกับผมอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะมาพูดถึงหุ้นต่างประเทศบ้างกันแล้วกันนะครับ ว่ามันน่าสนใจกว่าหุ้นไทยยังไง แต่ว่าก็อาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องกังวล หน่อยนึงก็คือเรื่องของภาษีนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันไปในอนาคต วันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ